หนึ่งสองสาม
ของยุ
ไปเลย
ใจอุดมก็อยู่
ตัวเริ่ม
จะล้อมจะล้อม
เซตคอมก่อนเซตเซตคอมหรือยัง
จะล้อมกับรอบสาม จะล้อมนี่มันสุงสิงกับเขา
เซตด้วยนี่นะ หนึ่งเช็ค ซี พี ยู นี่ก็พอ เสร็จแล้วมา set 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 อย่างว่า
จะล้อมนี่คือ
Virtual Network Editor นี่นะ ลบทั้งหมด
ก็อยู่ฝั่งที่
ลบออกไป แล้ว add มาใหม่
ที่
add ให้เป็น host
เฮ้ยเขาเรื่อง
เสร็จแล้วติ๊กนี่ออก เหลือแค่สองอันนี้
อือฮึ
โอเค
อยู่เก็บของงานของ
เสร็จแล้ว setting มาที่ network adapter บางทีเรื่องนี้มันจะแล้วเรามาเลือก host ที่เราสร้างไว้ อยากได้อย่างก็ไปสร้างสร้างในเนี้ยนะ ที่เพิ่นสร้างตะกี้แล้วก็โอเค
แล้วบางทีมันบอก connect ตัวต้องมา connect อืม
อ๋อถ้าบอก connect ใช่ก็เข้ามากดนี่ โอเค ปุ๊บเนาะ สมมุติเรามีละเรามา ตอนแรกสิ่งแรกที่เราได้ทำคือเราต้องมา fix ไอ พี ตรงนี้ ไอ พี วี สี่ กดเข้าไปเราจะได้เซตเราไม่ได้กด หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบจุดหนึ่งก็แล้วกัน default gateway บ่ใส่ ดี เอ็น เอส ก็บ่ใส่ก็ได้ อีก็ได้ หรืออาจจะใส่เมื่อเครื่องเราเป็นเครื่อง default gateway โอเค แค่นี้แหละ ที่เหลือก็จะอยู่ที่เครื่องลูก หลังจากนั้น add role
ไม่ซีเรียส
ลง เอ ดี ตัวนี้ domain service นี่ กด require นี่
ซูมไม่ได้ค่ะ
next next install รอ
สักครู่ พูดไปแมวก็ซูมให้
ม่วนตกไป
โชคดีจ้ะทุกคน ไม่ติด F หรอกเชื่อฉันเถอะ
เขียน
สาธุภันเต
แล้วหลังสลับเหรอ
ไอ้
จาว่าก็น่าจะรอด
แรงตึงเบนจะได้น้อยลง ถ้าสมมติว่ามันเต็ม
น่าจะรอด
เบนขาด
ตอนนี้รอดไหม
รอดแหละ
มึงมีปัญหากับ constructor
มีปัญหากับ constructor เหรอ
เกมมันจะแหลกเลย
ค่าธรรมดามันน่าจะไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเอามาเชื่อมกันนี่มันเริ่มมีปัญหากับ constructor
มาแล้ว เสร็จแล้วหลังจากลง เอ ดี เสร็จให้เข้าไปที่ Start Run แล้วพิมพ์ ซี เอ็ม ดี แล้วพิมพ์ D C Pro Mo นี่นะ
อืม
แล้วก็
โอ้ย
enter มัน
โอ้ ข้อมูลมันส่งไปเวยกับคนแรงนี่
ถูกต้อง แล้วก็ next next เสร็จแล้วเลือก create new domain เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อโดเมนของเขา xxx dot com
ทำเพื่อ
ฮะ
อันเนี้ยทำเพื่อ
มันจะได้ไปใช้ต่อในพวก โอ ยู พวกอย่างเงี้ย ใช่ สมมติถ้าตามที่เขาได้ใช้มันก็จะเป็น ดี ซี group อย่างเงี้ยนะจำได้ก่อน
แย่แย่แย่
group group x dot com อีกก็แล้วกัน เสร็จแล้วรอ
เออมันมีนั่นเหรอที่เอาคอมเฮาไปจอยอ่ะ
ใช่ใช่
เออจอยจอยอย่างใดเออ
เลือกสองเดี๋ยวไปในนั้นก็ได้ ดี เอ็น เอส นี่ติ๊กออกนะ ถ้าอาจารย์บอกไม่ได้แบบต้องลงนี่นะ ก็ติ๊กออกไป yes นี่ใส่รหัสผ่านของเรานั่นแหละ นี่รออ่ะข้ามมาในส่วนของ Join Domain เรามาจอยกันในคอมเราเนี่ย
เอาเอาวิธีว่าก็ได้
อ่า property เนาะของคอม เสร็จแล้วไปไหนวะ นี่ change setting นี่ก็จะได้มา
เชง
แล้วก็เข้ามาที่ เออ นี่ join domain แล้วก็มาเจอคำว่า join domain อันนี้มันเหมือนเหมือนอันนั้นนี่หว่า
อันนั้นมันเป็น เอ็กซ์ พี เนาะอุ้ยใช้เชงตรงนั้นก็ได้หรือเปล่า
นี่ก็ได้
เออ
อ้าวจูลี่ไม่ไปอีกเหรอ
มึงจะแตกละ
จะ
ไกล
ฉี่ขึ้นสมองแล้วเนี่ย
อ่าเนี่ย มันก็ใส่นี่ใส่รหัสใส่อย่าง
แล้วไอ้ไอ้ password นี่คือของเขางั้นก็
ถ้าเป็น เอ็กซ์ พี มันจะจุลมาอย่างอารมณ์ประมาณนี้เลยเราก็ใส่รหัส
อืม
เออ ตอนแรกเราอยากได้ใส่ชื่อโดเมน
อืมอันนี้จำได้อยู่
ใส่ชื่อโดเมนปุ๊บ แล้วมันจะให้ใส่ชื่อแอดมินอะของเซิร์ฟเวอร์ แอดมินกับรหัสผ่าน
มันจะต้องเด้งขึ้นก่อน
ใช่ มันจะพอเราใส่ชื่อโดเมนกดโอเคปุ๊บมันจะเด้ง
อืม
เด้งเสร็จแล้วเราก็ใส่รหัสเราก็กดเน็กๆของเราไปเนาะ แล้วมันก็จะจอยได้ แล้วก็รีเครื่องให้กับ
โอเคโอเคโอเค
กลับมาดูของเราเสร็จหรือยัง อ่า เสร็จแล้ว finish ต้องรีคอม ก็รีไป
เดินเนี่ยอย่างนะฮะเนี่ยหมูฟัง
หาคลื่นหาคลื่น
ตลอดสอบกับสอบกันอุ้ยอุปหารสอบกับสอบกันมานี่บ่สนใจสักอย่างใส่งอน